สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้
เอาแอปโทรศัพท์ที่โบบ่
หมอไอ้ ธ.ก.ส. เพิ่นนัดมาประชุมอยู่วัดบ้านขามเวียน จักว่าเพิ่นสิเว้าเรื่องอีหยังแหน่ เพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าสิมาพักหนี้ หรือว่าเพิ่นก็สิคุยหลายหลายอย่างอยู่นั่นล่ะ นายเพิ่นออกมาเนาะ ก็เลยแม่แตนก็เลยมานำหมู่เขาเจ้าหลายคน บ้านโนนสะแบงมีแปดคนว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา แม่แตนจะเป็นหนี้อยู่ซะบ่
หวย บ่เป็นหนี้มันบ่มีความคิดเพิ่นว่า
อ้าว
มันต้องเป็นหนี้
อ้าว อ้าว
บ่ฮู้ดอกว่าแม่แตนนี่เป็นหนี้น้อยหนี้หลายส่ำใดนะ คนน่ะนะว่าหน้ากากนี่ดีคัก
เอาสิได้ใช้เว้า มันแม่นจริงตัวซั่นว่ามาใช้หนี้ซอยกัน
โอ้ มาใช้หนี้ซอยกัน ลูกเว้าบ่ผิด ลาวบ่ผิดดอก เว้าบ่อายพร้อม เออ เป็นหนี้ คันบ่มีหนี้มันบ่มีความคิดเพิ่นว่า มันก็แม่นคือเพิ่นอีหลีเด้ พวกเขาเจ้าบ่มีหนี้เขาเจ้าบ่อยากไปหาอิหยังเลย นอนแต่เฮือน เจ้าของดิ้นตายอยู่บัดนี้ จักกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้หลับได้นอน คือแม่แตนอยู่บ้านก็บ่ได้นิ่งนอนใจคือกัน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดขนมมาขายแหน่ เฮ็ดซอยลูกพอได้ค่ากับข้าวไป
เฮ็ดปลาส้มบ่ เฮ็ดปลาส้มน้อย
เฮ็ดปลาส้ม เฮ็ดส้มปลาน้อยมาขายพร้อมในมื้อวาน มื้อก่อนนี่ขายส้มปลาน้อยได้ 130 บาท ไปตักปลาอยู่ท่งพุ้นเด้ อยู่ท่อพุ้น มาเฮ็ด ผู้ใดเบิ่งคลิปเขาเจ้าว่า ป๊าด แม่ใหญ่นี่จะมาโพด <laughs> สิไปไว้ใส่เงินลูกชายหา ก็ไว้นำเพิ่นพู้นแหล้วหนี้เนาะ หาได้สิ้นปีก็ใช้หนี้ สิ้นเดือนก็ค่าไฟค่าน้ำ ข่อยเดือนนี้บ่แม่น 12,000 ติ ค่าไฟข่อยถือเงินไปเทื่อละ 50,000 60,000 บ่เหลือขึ้นมาจักเทื่อ แพง ลูกก็ไปสิเดินทางสิก็เติมน้ำมันเทื่อละ 70,000 80,000 ส่วนสิได้เงินซุมนั้นคืนมา พี่น้องเอ้ย ลูกก็ร้องเพลงจนคอพึ่งครึ่งหนึ่งมื้อใดก็ได้ เทิงลูกไผลูกชาย
มาใส่ดอกคือมาใส่ต้นมื้อนี้
จักว่าเพิ่นสิเว้าว่าหยัง แต่ว่าเอาเงินมาอยู่นี่บ่หลาย
จักบาท
อันเพิ่นเหลือตน ธ.ก.ส. เพิ่นเหลือตน เพิ่นเลยสิว่ามีรายชื่อมาพักหนี้นำหมู่
อ๋อ มาเซ็นชื่อพักหนี้
จ้ะ
คันบ่มาเซ็นนี่เขาบ่ยกเว้นให้แม่นบ่
เขาบ่ให้
สำพ่อแม่นตื่นแต่ตี 4 มาเตรียมตัว นายเด้บัดนี้
เขาเฮ็ดหยังกิน กินข้าวพร้อมเรียบร้อย
ปกติก็บ่ตื่นไวปานนี้ มื้อนี้คือตื่นแต่เช้าแท้ เตรียมตัวมาประชุม
เตรียมเอกสารอีหยังแน่ ข่อยคือบ่ฮู้จักอีหยังแท้ซั่นเด้เพิ่นว่า
เออ เอามาแล้วบ่ล่ะเอกสารน่ะ
มาอยู่ บัตรประชาชนกับสมุดเหลือง สมุดเขียว สมุด
เอกสารบ่มาเขาบ่พักหนี้ให้เด้ บิลเก่าเอามาบ่ล่ะ
บ่
อาตาย
มีแต่บัตรมา
อ๋อ
ค่ะ
เอ พักหนี้นี่ก็
คันหาเพิ่นว่าให้เซ็นอันนั้นอันนี้ข่อยนี่ตายเลยวันเถาะมื้อนี้
พักหนี้ก็เป็นปีพู้นแหล้วบาดนี้
เพิ่นสิพักให้จักปีดูบ่ทันรู้จัก
อ๋อบ่รู้จักอ๋อ
ตั้งแต่สมัยอั่นเพิ่นพักแต่กี้โดนๆหลายปีแล้ว พักให้3 ปีสมัยนู้น พักให้3 ปีตั้งแต่โดนแล้วล่ะเว้าใหม่คือใหม่ซื่อๆ แต่ว่าปีนี้ก็จักเพิ่นสิพักให้จักปี บ่รู้จัก
อื ม
เพิ่นว่าคนที่เป็นหนี้ต่ำ300,000ลงมาเพิ่นพักหนี้ให้
แต่แม่เป็นหนี้เท่าใด
แต่ว่า ฮ้วย
50,000
หลายอยู่เดะ
<laughs>
<laughs> หลายอยู่อย่าเว้าเถาะ <laughs> บอกบ่ได้อันนี้อยากอายอยู่ <laughs> เป็นน้อยๆนี่ล่ะ
โอเค
ผู้ลางก็ว่าป๊าดลูกได้มาลัยนี่ว่ามันคอกองอยู่คือสิมีหนี้ ป๊าด
ค่าใช้จ่ายก็สูงว่าติ
ค่าใช้จ่ายสูงลูกน้องเท่าใดหมู่เจ้าว่ารถลาอิหยัง มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างเราเฮ็ดหยังคันบ่ลงทุนมันก็บ่ได้ ปีนี้ย้านบ่ได้อยู่ดอกเพราะว่าออกไปช่วงนี้ถูกแต่ฝน หางานก็ยกเลิกบ่ได้
<laughs>
งานเจ้าภาพแท้ๆก็บ่จ่ายจักบาท
มื้อวานนี้ท่วมหลังเวทีตุ้มน่องตุ้มม่องพู้นตั่ว
<laughs> มื้อวานเพียงตุม่องพู้นน่ะน้ำอยู่หลังเวที
กรุงเทพ
เทพพระประแดงกู
โอเคโอเค
เอาจบคลิปเท่านี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วแล้วเอิ้นหนูหนูสิมารับ
แม่แตนหมอลำใจเกินร้อยเด้อค่ะ
โอ้ยเอารถบาสมาหับเนี่ยถอมันหลายคน
ขอบคุณค่ะ
จะมาหับหน่อย